สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านติดมันนะครับมา ปิ้งย่างกระทะร้อนนะครับ บุฟเฟ่แบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะครับในราคา199 บาทเดี๋ยวผมตามผมไปดูข้างในนะครับผมจะพา มากิน ปิ้งย่างนะฮะกระทะร้อนที่ ร้าน ติดมันนะครับเดี๋ยวเข้าไปกินอาหารกับผมด้านในเลยนะครับ เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยเหมือนกันนะครับมีหมู มีเนื้อ แล้วก็ติดมันอาหารหลากหลายเลยนะครับเดี๋ยว มาดูกันนะครับว่ามีอะไรให้เรารับประทาน บ้างนะครับ ตรงนี้เป็น เห็ดนะครับเห็ดแล้วก็มีผัก ฟักทอง นะครับข้าวโพด ก็มีเบคอนลมควันนะครับแล้วก็3ชั้น ที่อยู่ในตู้นะครับ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาแซลมอนโอ้โหเยอะแยะเลย อันนี้กุ้งสดนะครับปลาหมึก ปลาดอลลี่ นะครับน้ำจิ้มของร้าน ติดมันนะฮะ มีทั้งหมด8ถ้วยเลยไม่รู้จะเลือกกินรสชาติแบบไหนนะครับเอามาทั้งหมดเลย นี่ยังมีอีกอยู่นะครับ วันนี้อัดเต็มที่ไปเลย อันนี้ปลา นี่ครับเนื้อปลาดอลลี่กำลังสุกๆเลย ครับอันนี้กุ้งสด เดี๋ยวเราก็จะต้อง ย่าง ครับในกระทะย่างเนย วันนี้ กินให้อร่อยอร่อยอร่อยเลยนะครับ ที่ร้านติดมันดอนเมืองนะครับ อันนี้เรามีหม้อจิ้มจุ่มด้วยนะครับ หม้อละ50 บาท แต่ว่าอาหารก็เป็นบุฟเฟ่ต์หม้อละ199 บาทนะครับ ที่ร้านติดมัน สามารถที่จะ เลือกกินได้เลยนะครับอาหารก็หลากหลาย
ทำไมรู้สึกเปิดเพลงนี้วนหลายรอบ
เฟ่ปิ้งย่างกระทะร้อนอิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลาท่านละ199 บาทไม่รวมเครื่องดื่มนะครับ นี่ครับตอนนี้เตาถ่านนะครับที่เตรียมไว้รอ ให้เราได้ปิ้งย่างกันครับ
หาที่ยังไม่ได้ เอาซื้อกะเพราเนี่ย พี่หาถ่ายดิ
ที่ร้านติดมันปิ้งย่างกระทะร้อนนะครับ บุฟเฟ่199 บาทต่อคน ไม่จำกัดเวลากินไม่อั้นเต็มที่เลยนะครับ กุ้งย่างเนยนะครับในกระทะร้อนตอนนี้ก็สุกเลยนะน่ากินมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินให้หมด กระทะนี่เลย ครับอร่อยมากครับไม่เหลืออะไรเลยกินโอ้เต็มที่เลยบุฟเฟ่199 บาทนะครับ ร้านติดมัน กิน ปิ้งย่างกระทะร้อนนะครับแล้วก็ไม่จำกัดเวลาด้วยกินได้เต็มที่เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ